เราจะถักลาย double crochet นะคะสองแถว หน้าตางานออกมาแบบนี้ เวลาเราถัก double crochet จะเป็นการเริ่มงานโดยที่ไม่มีโซ่ค่ะ สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งสองเจ็ด อี พี นี้เป็น อี พี สอง ข้อมูลใน อี พี สอง นะคะ เราจะมาคำนวณขนาดเสื้อที่เราจะถักและเริ่มต้นในการที่จะถักลาย double crochet ตรงที่เป็นผ่าหน้า ชิ้นงานที่เราทดสอบแรงมือตรงนี้ ไหมที่ใช้ถักนะคะ จะเป็นเส้นขนาดเบอร์สิบแปด หัวเข็มที่ใช้ทดสอบลายจะเป็นหัวเข็มขนาด หนึ่งจุดสาม มิล เราวัดความกว้างของลาย เวลาวัด สองหลักตรงนี้จะเป็นทางแยก หนึ่งลายจะมาถึงแค่ตัวนี้ค่ะ แบบนี้ วัดจากมุมตัวนี้มาหาจุดที่เป็นทางแยก เราได้ความกว้างนะคะ สี่จุดห้า ทีนี้ความสูงของหนึ่งลาย แถวนี้เป็นแถวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด หนึ่งลายจะมีอยู่ เจ็ด แถว วัดความสูงของลายได้ สามจุดห้า ตามที่เขียนตัวนี้ เราจะใช้ในการคำนวณเสื้อตอนที่เริ่มต้นถักนะคะ เราจะถักหน้าขวากับหน้าซ้าย ตรงนี้จะเห็นว่าเวลาเราเขียนมันจะสลับกับสิ่งที่เราเห็น ถ้าเราเห็นนะคะ ตามผังตรงนี้เราจะเห็นเป็นด้านขวา แต่เวลาเราใส่เข้าไปที่ตัวเราฝั่งนี้จะเป็นซ้ายมือ ฝั่งนี้จะเป็นขวามือ เขียนตัวเลขไว้ค่ะ เขียนตัวหนังสือไว้ ใส่ดาวไว้ ให้เรารู้ว่าฝั่งทางนี้ เราจะทำห่วง ส่วนฝั่งทางนี้จะเป็นสาบเสื้อ เวลาถักจะถักฝั่งทางนี้ก่อนนะคะ จุดที่เราเริ่ม เราจะเริ่มจากตรงกลาง ถักออกมาเป็นคอเสื้อ พอเราได้คอเสื้อเสร็จแล้วนะคะ เราจะถักเกินออกมากลายเป็นแขนเสื้อ เสื้อจะเป็นแขนในตัว เวลาเราคำนวณรอบอกส่วนที่กว้างที่สุดของร่างกาย อกพุงสะโพกส่วนไหนกว้างที่สุดใช้ส่วนนั้นนะคะ ต้นแบบจะถัก หนึ่งร้อยเซน หารออกมาค่ะ หนึ่งร้อยเซนหารสองจะได้ข้างหน้า ห้าสิบ ข้างหลัง ห้าสิบ ห้าสิบ หารสองจะได้ด้านขวา ยี่สิบห้า ได้ด้านซ้าย ยี่สิบห้า แล้วส่วนที่บวกเข้าไปตรงนี้จะเป็นแขนในตัวที่เราต้องการ ถ้าเราบวกออกไปหนึ่งลายนะคะ เราก็มาดูความสูงของลาย หนึ่งลายวัดความสูงออกมาได้ สามจุดห้า ถ้าเราเผื่อตรงนี้สองลายก็คือเจ็ดเซน ต้นแบบจะเผื่อตรงนี้ออกมานะคะ ที่เราเห็นส่วนเกินตรงนี้ เจ็ดเซน ทีนี้เวลาเราจะคำนวณ เสื้อช่วงแรกเวลาถักมันจะถักแนวนี้นะคะ เริ่มจากส่วนตรงที่เป็นตรงกลางแล้วถักลายขึ้นมา ลายจะเป็นแนวนอน งานจะเริ่มแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาคำนวณ เราจะต้องคำนวณออกมาว่าจากจุดตรงนี้ไปจนถึงริมของเราใช้ความยาวเท่าไหร่ ความยาวที่ได้ก็คือรอบตัวเราหารสี่ ยี่สิบห้าเซนบวกกับเจ็ดนะคะ พอเราได้ตัวเลขตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็มาดูว่า สามสิบเอ็ด ตัวนี้นะคะ เอา ยี่สิบห้า บวกกับเจ็ด เราคำนวณออกมา ยี่สิบห้า บวกกับเจ็ด ได้ สามสิบสอง สามสิบสอง เราไปหารกับ สามจุดห้า สามจุดห้า คือความสูงของดอก หารด้วย สามจุดห้า เพราะฉะนั้นดอกที่เราถักก็คือ เก้าจุดหนึ่ง เราจะถักดอกตั้งแต่สาบตัวนี้นะคะ ออกมาทั้งหมด เก้า ดอก โดยที่ถักออกมา สอง ดอก เป็นคอเสื้อ พอเราถักครบ สอง ดอกเสร็จแล้ว เราจะมีการเพิ่มห่วงเพื่อถักสาบ แล้วยาวออกมา พอเราได้ชิ้นงานด้านที่เป็นขวามือด้านนี้แล้วนะ ด้านซ้ายมือตอนที่เราถักสาบนะคะ เราจะต้องถักรังดุม รังดุมจะติดกระดุมทั้งหมด สามเม็ด แล้วเวลาถักมันจะกลับด้าน ขวามันถักฝั่งทางนี้ไปนะคะ ซ้ายมันถักแบบนี้ สาบจะอยู่ทางนี้ค่ะ แล้วถักยาวมา คำนวณเหมือนกัน ก็คือ ยี่สิบห้า เซนบวกกับ เจ็ด เซน ทั้งหมดตรงนี้ เก้า ดอกเหมือนกัน ถักออกมา สอง ดอก แล้วเพิ่มเพื่อถักเป็นชิ้นไหล่ แล้วเราก็ถักเป็นหน้าตาชิ้นงานออกมาตัวนี้ อันนี้ด้านหน้านะคะ ทีนี้พอเป็นด้านหลัง ด้านหลังถ้าจะให้ลายมันสมดุลกันนะคะ ด้านหลังเวลาถักจะต้องแบ่งครึ่ง เริ่มจากตัวนี้ แล้วถักวนไปทั้งหมด เก้า ดอก ถักยาวออกมาอย่างนี้ก่อนนะคะ ถักครบจำนวนเสร็จแล้ว ตรงนี้เราใช้วิธีเย็บเอา ทั้งสองเหมือนกัน พอเราถักฝั่งนี้เสร็จแล้ว จุดที่เราเริ่มต้น เราถักวนมาด้านนี้ต่อ จุดนี้มันจะใช้ห่วงร่วมกันนะคะ แล้วก็ใช้วิธีเย็บติด พอเราได้หน้าตาชิ้นงานหน้ากับหลังแบบนี้เสร็จแล้วเราพับชิ้นงาน เราจะเห็นเป็นตัวนี้ แล้วเราถึงจะถักเป็นลายลายทางลงมา โดยที่เชื่อมต่อตรงใต้รักแร้และเชื่อมแขน สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นจำนวนห่วงที่เราถักตรงผ่าหน้า ตรงผ่าหน้าตรงนี้วิธีคำนวณ เรามาดูว่าจำนวนดอกที่เราจะถักแนวขวางทางนี้ เราจะต้องถักจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ ตัวด้านขวางตรงนี้มันคือแขนเสื้อ ต้นแบบต้องการแขนเสื้อนะคะ ประมาณ สี่สิบ เซน เราก็มาดู ถ้าเราถักชุดนี้โดยที่ยังไม่รวมไหล่นะ ประมาณสี่ดอก เอา สี่จุดห้า คูณสี่ มันจะได้ สิบแปด เซน แล้วตรงที่เป็นหัวไหล่ หลังจากที่มันเชื่อมแล้วนะคะ ดอกตัวนี้มันจะถูกพับครึ่ง แล้วมันจะใช้ข้างหน้าครึ่ง ข้างหลังครึ่ง ก็คือ สองจุดสองจุดสองห้า สิบแปด บวก สองจุดสองห้า จะได้ประมาณ ยี่สิบจุดสอง นะคะ ยี่สิบจุดสอง คูณสอง มันจะได้แขนเสื้อออกมาประมาณ สี่สิบ เซน ตัวนี้นะ ถ้าวนวงกลม จำนวนห่วงที่เริ่ม ถ้าเราอยากรู้ว่าเราเริ่มตรงนี้ สี่ลาย เราจะเริ่มกี่ห่วง สี่ลายตัวนี้ เวลาคำนวณ หนึ่งลาย มันจะใช้ สิบเจ็ด หลัก เราก็เอา สิบเจ็ด คูณสี่ แล้วบวก หก หก ตัวนี้ก็คือตัวทางแยกค่ะ จำนวนที่เริ่มทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ หลัก วิธีเริ่ม เจ็ดสิบสี่ หลักตัวนี้สำหรับคนที่ต้องการถักเท่ากับต้นแบบนะคะ ก็คือรอบแขนเสื้อประมาณ สี่สิบ เซน ไหมที่คุณใช้เป็นเส้นขนาดเบอร์ สิบแปด หัวเข็มที่ใช้ หนึ่งจุดสาม ถ้าไหมคุณเปลี่ยนขนาดที่คุณต้องการถักเปลี่ยน คุณต้องคำนวณตั้งแต่จุดเริ่มต้นตัวนี้ ว่ากว้างเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ แล้วคำนวณเหมือนที่ทำให้ดูค่ะ ส่วนของต้นแบบที่จะเริ่มก็คือเริ่ม เจ็ดสิบสี่ หลัก ลายที่เราใช้ถักนะคะ จะเป็นการถัก double crochet ไม่ใช้โซ่ เราคล้องไหม เหลือปลายไว้แบบนี้ ดึงห่วงเข้ามา แล้วล็อก เราถักโซ่สามเพื่อเป็นฐานสำหรับตัวที่หนึ่ง พันหัวเข็มลงมาที่หลักแรก เวลาแทงแทงแบบนี้นะคะ ข้างล่างมีหนึ่งตัว แล้วตวัด ดึงห่วงเข้ามา ดันหัวเข็มยาว เราถักตัวแรกเป็นโซ่หนึ่งก่อน แล้วรวบ สอง กับสอง ตัวต่อไปค่ะ พันหัวเข็ม แล้วแทงตรงด้านข้าง มันจะมีสองห่วง เราดึงห่วงเข้ามา จะมีอยู่สาม ถักโซ่ห่วงที่หนึ่งก่อน แล้วรวบสอง กับสอง พันหัวเข็ม แทงลงไป ตรงด้านข้าง ดึงห่วงเข้ามา ดันยาว ถักโซ่ตัวแรก แล้วรวบสอง กับสองเป็นการถัก double crochet แนวตั้ง พันหัวเข็มค่ะ ดึงห่วงเข้ามาด้านยาว ตัวแรกถักเป็นโซ่ แล้วมันจะเหลือสามห่วงเท่าเดิม ถักรวบสองกับสอง ถักแบบนี้ความยาวเจ็ดสิบสี่หลัก จำนวนของ double crochet ตรงนี้ที่เราจะถักเจ็ดสิบสี่หลักนะคะ เจ็ดสิบสองแล้วนะ เจ็ดสิบสาม เวลาแทงตรงนี้ด้านข้าง ต้องแทงลงไปตรงกลางของโซ่นะคะ ให้สังเกตริมเนี่ยมันจะมีอยู่สอง แล้วดึงห่วงเข้ามา ถักห่วงแรกเป็นโซ่ แล้วถัก double crochet ปกติ ห่วงสุดท้ายค่ะ ห่วงที่เจ็ดสิบสี่แถวที่หนึ่ง หลังจากที่เราถักได้เจ็ดสิบสี่หลักนะ ตรงริมเราขึ้นด้วยโซ่สองแทน double crochet แล้วหมุนกลับ วิธีถักที่ทำให้ตรงนี้มันเป็นแนวตรงนะคะ เราถักลงไปช่องแรก นี่ มีสองแต่นับเป็นหนึ่ง โซ่จะมาเสริมค่ะหลังจากนั้นเราจะถัก double crochet วนไปหาจุดเริ่มต้น สำหรับ อี พี สอง นี้นะคะ ให้เราคำนวณขนาดที่เราจะถัก แล้วก็ถัก double crochet ขึ้นมาสองแถว อี พี ต่อไปนะคะ อี พี สาม เราจะเริ่มถักลายสับปะรด คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะ ตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อนดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักคุณจะสามารถปรับขนาดได้ ตามที่คุณต้องการค่ะ ไหมเปลี่ยนเข็มเปลี่ยนมีผลกับขนาดของชิ้นงานที่คุณจะถัก ผังลายลำดับการถัก ช่องทางติดต่อติดตามจะเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าดูคลิปนี้ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ